สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วกับชะนีเคยอ้วน โอ้โห กว่าจะได้คลอด อี พี ที่สามนี่มันช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน ต้องใช้คำว่า oh my god นะคะ ขอโทษที่ห่างหายไปนานเลย เพราะว่าเราก็คาดหวังว่าโอ้โอเค ประมาณแบบหายไปสัก แป๊บนึงเดี๋ยวเรากลับมาได้เจอทุกคนอีก สรุปว่ายิงยาวเลยจ้าแม่จ๋า สองคนก็ไม่ได้เจอกันเลย มันก็เลยไม่มีการทำเทปทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ย มันแบบมันอยู่บ้านอ่ะ มันไปไหนไม่ได้ ยิมก็ไม่เปิด park ก็ไม่เปิด ทำกิจกรรมก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำกิจกรรมที่ทำอยู่ในบ้านได้ เอฟ วาย ไอ ค่ะ ชีจอยค่ะ ตุยเย่วาตาเบ้ไอโกะไปแล้ว โดนนอนแดกไปแล้วจ้า ตอนนี้ชีจอยอยู่ที่ Hospitel รักษาตัวอยู่ แต่ว่าอยากจะบอกว่าอาการของชีไม่ได้ หนักหรืออะไร เพราะฉะนั้นรักษาอาการให้หาย แล้วตอนนี้ชีก็สามารถกลับมาออกกำลังกายได้แล้ว เพราะหมอบอกให้ออกกำลังกายได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนที่ชีจอยอยู่ Hospitel ชีจอยออกกำลังกายแบบไหนบ้าง
ค่ะ นี่ก็ กักตัวเป็นวันก่อนสุดท้าย ส่วนใหญ่ก็จะกินกินนอนนอนนั่นแหละ <laughs> เออเลยทนไม่ไหวก็เลยสุดท้ายก็ แบบต้องลุกออกมาออกกำลังกายอะไรเงี้ย ก็ที่เล่นบ่อยๆ ก็จะเป็นการเล่นบาร์นะคะ เพราะว่า ซื้อเอาไว้เป็นออนไลน์ ก็คือเล่นแบบ จะเล่นตอนไหนก็ได้เป็นคลาสออนไลน์อะไรเงี้ย
อ่ะทางเรานั้นก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าอยู่บ้านเราสามารถขยับตัวในกิจกรรมอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะมาทำ dance workout กันนะคะ ก็ใช้พื้นที่เยอะมากเลย ต่อทุกอย่างขึ้นทีวีแล้ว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 ก็หาพื้นที่ให้แบบเราสามารถขยับซ้ายขวาหน้าหลังได้นิดหน่อยนะคะ วันนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมด สิบหก นาทีนิดๆนะจ๊ะ ในคลิปเขาบอกไว้ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดทุกคน แต่แค่เราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น เธอเธอระหว่างที่ฉันออกกำลังกายอยู่ ข้างบ้าน ทำอาหาร ฉันหิวมากเธอ
ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ละกันว่าหลังจากที่ติดโควิดแล้ว แล้วก็หายแล้วเนี่ย มันเป็นยังไง ก็คือจะพูดแค่เรื่องออกกำลังกายนะ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ ก็คือเราก็ออกกำลังกายได้ ถ้าเราไม่ได้มีอาการแบบหนักมากนะคะ อันนี้ก็คือถามคุณหมอแล้วนะ ก่อนที่จะทำการใดเหล่านี้นะคะ ก็คือจริงๆคุณหมอเขาสั่งเองด้วยแหละว่าเราเนี่ยสามารถออกกำลังกายเบาๆได้ตอนที่เราเริ่ม recovery ตัวเองแล้ว หลังจากที่เราพ้นจุดที่มันเป็นอาการที่เรียกว่าไม่ควรจะควรจะพักผ่อน ออกกำลังกายเบาๆ คืออะไรก็คือออกกำลังกายที่ไม่ได้ทำให้หัวใจมันทำงานหนักเกินไปนะคะ จอยก็เลยเลือกเล่นเป็นบาร์ เพราะว่าบาร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้หัวใจเต้นหนัก แล้วก็อีกอย่างก็คือมันเป็นการเล่นเหมือนพวก strengthening ก็คือจะช่วยเรื่องการสร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะกล้ามเนื้อมันเป็นสิ่งสำคัญ การเล่นบาร์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะมากนะ จอยอาจจะใช้ขวดน้ำแทนดัมเบลนิดหน่อย ใครที่ติดโควิดก็เป็นกำลังใจให้นะ เราอยู่ในกลุ่มสีเขียวแล้วเราก็ฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ แต่ว่าดันติด อันนี้ติดมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ แต่ว่าตอนนี้ก็กักตัวครบอะไรครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็แข็งแรงดีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำหน้าที่ของการจะพาเพื่อนไปออกกำลังกายจริงๆแล้ว ฝาก Subscribe ติดตามช่อง ShinyShanee ของจอยกับจอย เอ้ย ไม่ใช่จอย โอ้ยโดนปลอบปะวะ <laughs> ของจอยกับเจซีด้วยนะคะ แล้วลองดูแล้วกันว่าคลายล็อกแล้วเราจะพาเพื่อนๆไปไหนกันนะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการออกกำลังกายที่บ้านของชะนีทุกคน ก็อันเนี้ยค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือกิจกรรมที่เราทำหวังว่าทุกคนจะ enjoy หรือได้ไอเดียหรือแบบเอ้ยลองไปเล่นหรือลองไปแบบออกกำลังกายตามได้นะคะ ก็อย่าลืมอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ว่าอยากแบบอยากเห็นเราทำอะไร อยากให้เราแชร์การขยับตัวแบบไหนออกกำลังกายแบบไหนหรืออยากได้ทิปอะไรอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถเดินทางได้มากขึ้น เราอาจจะไปหาเพื่อนๆ หรือคนที่มีความรู้เรื่องของอาหารบ้างเรื่องของกิจกรรมต่างๆ นั่นแหละเราก็จะได้ทิปส์กันมากขึ้นในการที่จะทำให้เรากลายเป็นชะนีเคยอ้วน โอเคไหมคะ อย่าลืมนะ subscribe เราจะได้เห็นว่าเอ้ย มีคอนเทนต์ขึ้นมาใหม่ กดกระดิ่งไว้เลย พอคอนเทนต์ใหม่มา มันก็จะได้แบบ นะคะ ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ขอไปทำกับข้าวกินก่อน bye bye แล้วเจอกัน เจอกันอาทิตย์หน้า ไม่ใช่อาทิตย์หน้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วลองดูว่าเราจะมาแชร์กิจกรรมอะไรให้เพื่อนๆกันอีกดี bye bye ตึงตึงตึง ตึงตึง ลีลาเยอะ